สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ยืนยันว่ายังไม่มีสารปนเปื้อนซีเซียมขีดหนึ่งสามเจ็ด ในสินค้าเกษตร เพราะจากการตรวจสอบโดยเฉพาะบริเวณรอบโรงงานที่เป็นข่าว มีปริมาณสารปนเปื้อนอยู่ในอากาศยังไม่อยู่ในระดับที่เป็นอันตราย และยังไม่เกินมาตรฐาน จึงให้ความมั่นใจได้ว่าสินค้าเกษตรยังมีความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตำรวจไทยร่วมกับตำรวจลับสหรัฐอเมริกาและ เอฟ บี ไอ เปิดยุทธการเชลเกม จากผู้ต้องหาเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ สามสิบหก ราย เป็นชาวอินเดียร่วมกับชาวไทย จากการปิดล้อมค้น เก้า จุดในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ระยอง ร้อยเอ็ด และสุราษฎร์ธานี หลังก่อเหตุหลอกเหยื่อชาวอเมริกันกว่า สามร้อย ราย เสียหายกว่า สามพัน ล้านบาท นายวิทยาแก้วภารไดย รองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ กล่าวถึงกรณีที่นายพูนแก้วภารไดย ว่าที่ผู้สมัครสสเขตหนึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งเป็นบุตรชาย โพสต์ภาพของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พร้อมข้อความลุงตู่ปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่ง รวมไทยสร้างชาติผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว แต่ภายหลังลบข้อความดังกล่าวว่า แอดมินเพจเป็นผู้ดำเนินการเอง โดยนำภาพและข่าวจากสื่อทีวีสำนักหนึ่ง ที่ได้จัดทำไว้แล้วมาโพสต์ โดยไม่ได้ตรวจสอบ หลังจากทราบข้อมูลดังกล่าวว่ามีความคลาดเคลื่อนจึงได้ลบ โดยไม่ได้มีใครว่ากล่าวตักเตือนแต่อย่างใดนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี เปิดเผยผ่านคลับเฮาส์กลุ่มแคร์ ถึงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยทั้งสามคนว่า คือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร ชำนาญเรื่องการเมืองแนวคนรุ่นใหม่เทคโนโลยี ส่วนนายเศรษฐาทวีสิน ชำนาญเรื่องเศรษฐกิจธุรกิจ ถนัดเรื่องการหารายได้ ส่วนอีกคนเขายังไม่บอกว่าคือใคร แต่จะเลือกคนละ character